สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Aimpi Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา unboxing ค่ะรายการแบรนด์เนมฉบับมนุษย์เงินเดือนค่ะ ก็วันนี้พลอยได้มีโอกาสไปซื้อ รองเท้ากุชชี่มาค่ะ เริ่มต้นด้วยแบรนด์กุชชี่นะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์ดังระดับโลกเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ เป็นแบรนด์ของอิตาลีนะคะ ก่อตั้งโดยกุชชิโอกุชชี่ค่ะ วันนี้นะคะที่พลอยได้สิ่งนี้มาเนี่ยก็คือเนื่องในโอกาสวันเกิดของพลอยเองค่ะ จริงๆพลอยเล็งชิ้นนี้มานานแล้ว ก็คือหาโอกาสซื้อให้ตัวเองนั่นแหละค่ะ ก็คือตรงกับวันเกิดพอดี แล้วก็ได้คุณสามีนะคะ ช่วยสมทบทุนค่ะ ก็เลยได้กุชชี่อันนี้มาค่ะ เริ่มด้วยถุงสีเขียวอันนี้นะคะ คือถุงใหญ่มากเพื่อนๆทุกคนดู เป็น ของปีนี้นะคะจะเป็นสีเขียวเลยเพราะทุกทีอาจจะเป็นสีขาวดำใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีแบบลายนูนๆปั๊มขึ้นมานี่ นอกจากถุงจะสีเขียวแล้ว กล่องของเราก็ยังเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีถุงกระดาษนะคะ แล้วก็กล่องแล้วก็ริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นกุชชี่ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นสีเขียวหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะมา แกะกล่องกันนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.
แกะมาแล้วนะคะ แล้วก็ ตันตันตัน พอเปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีกระดาษนะคะ เขาก็ห่อมาให้อย่างดีเลย สวยงามมาก อันนี้พลอยไปซื้อที่ช็อปที่พารากอนนะคะ พอเปิดแกะห่อออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นถุงรองเท้าค่ะ ก็คือให้มาอย่างละข้างเลย ได้มา2ถุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ถุงรองเท้าก็จะเป็นถุงสีออกน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็มี โลโก้กุชชี่แบบนี้เลยค่ะ นี่ตื้อดื้อ หนึ่งข้าง สองข้าง เดี๋ยวมาแกะดูของข้างในกันนะคะ ตาดา นี่ค่ะเป็นรองเท้ากุชชี่ชื่อว่ารุ่น Gucci Rubber Sandal นะคะ จะเป็นสีขาวหรือที่เรียกกันว่าสี Off White ค่ะ นี่เลยก็คือ Material ของเขาเนี่ยจะทำมาจากยางนะคะ จะเป็นแบบยางๆ แต่ว่า พื้นสัมผัสพอพลอย ใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่านิ่มมาก แล้วก็รู้สึกใส่สบายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกพลอยก็ลังเลนะคะว่าจะเอาสีชมพูดีหรือว่าสีขาวดี แต่ว่าด้วยบุคลิกเราคือเราก็ไม่ได้แต่งตัวหวานอะไรอย่างนี้ แล้วก็พอลองสีขาวอะแล้วรู้สึกว่ามันขึ้นมันใส่ง่ายว่างั้นเหอะ แล้วก็ ดูว่าน่าจะใช้ได้แบบยาวๆอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ ลองแกะออกมาสองข้างนะคะ สวยมากเพื่อนๆ คือมันน่ารักอะดูดิ รุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่น P-Fall นะคะ ปี 2020 แล้วก็เพิ่งเอาเข้ามาขายในช็อปไทยก็ประมาณต้นปีนี้เองค่ะ ก็เรียกว่าแบบใหม่มากๆ ในเว็บของ Gucci เนี่ย ราคาประมาณ 350 US ดอลลาร์นะคะ ซึ่งประมาณ 10,900 นะคะ เทียบจากค่าเงินตอนนี้ แต่ราคาในช็อปพลอยได้มาประมาณ 12,700 บาทค่ะ ซึ่งราคาไม่ได้ต่างจากหน้าเว็บของ Gucci มากเลยนะคะ ก็คือแนะนำว่าซื้อในช็อปดีกว่า แล้วก็ทางร้านพีเนี่ย พลอยมีไปดูมาแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงประมาณ 14,000 15,000 ก็ไม่เข้าใจคือเขาอาจจะเอามาขายตอนที่ ยังไม่เข้าช็อปไทยอะไรเงี้ยค่ะ พอเข้าช็อปแล้วกลายเป็นว่าช็อปราคาถูกกว่าซะงั้น ก็เลยแนะนำให้แบบ ไปซื้อในช็อปดีกว่านะคะ เพราะว่าก็จะได้อุปกรณ์ครบเซตแบบนี้นะคะ ก็จะมี เป็น โลโก้กุชชี่ปั๊มนูนขึ้นมาแบบนี้เลย
매번 야야야야야 불러 널 야야야
นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโลโก้กุชชี่ค่ะ
Going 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 crazy.
ไซส์เนี่ยของกุชชี่อ่ะจะดูตรงนี้นะคะ เวลาเพื่อนๆไปลองก็ไซส์เนี่ยจะอยู่ข้างใน ปลอกรองเท้าตรงนี้เนาะนี่ ถ้าเป็นรองเท้าธรรมดาที่แบบ มีไม่ได้เปิดหัวเท้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใส่ประมาณ 38-39 ซึ่งไปลองแล้วก็ใส่ 37 ได้พอดี ตอนแรกอะคิดว่า 38 ก็น่าจะอยู่ แต่ว่าพอใส่ 37 อะคือมันพอดีกว่า เพราะว่ามันมีแบบเปิดหน้าเท้าอะไรเงี้ย ก็ต้องดูความ พอดีของเท้าด้วยนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ไปลองดีกว่า เพราะว่าขนาดพลอยใส่ 38 39 ยังใส่รุ่นนี้เป็น ไซส์ 37 เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำมาจากยางเนาะ จะเป็น feel ยุค 90 นิดๆ เพราะว่าส้นน่ะก็คือจะมีความหนาค่ะนี่ นี่เลย ส้นจะมีความหนานะคะ รู้สึกว่าแบบ ย้อนยุคนิดๆอะไรอย่างนี้ นี่แต่คือผิวสัมผัสก็คือดีอะเป็นแบบยางแบบดูเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วิธีการ เก็บรักษานะคะ ก็คือทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่า ควรที่จะเก็บรักษาก็คือหลีกเลี่ยงแสงแดด ความร้อนหรือว่าฝนตกมาแบบ จังๆเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเปียกเนี่ยเราก็ ทางแบรนด์เขาให้ใช้ผ้านุ่มๆนะคะ รีบเช็ดทันทีค่ะ พอรู้สึกว่ามันอะค่อนข้างรักษาง่ายนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นยางไงค่ะเพื่อนๆเข้าใจปะก็เลยแบบสามารถเช็ดอะไรแบบได้เลย มันไม่ได้ซึมเข้าแบบ ไปข้างในเหมือนผ้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างดูแลรักษาง่าย แล้วก็ น่าจะแมทกับ ทุกลุคเลยดีกว่า ก็คือใช้ได้แบบทุกโอกาสทุกลุคเลย เวลาไปซื้อเนี่ย นี่ก็จะได้มาเป็นซองใบเสร็จค่ะ การ์ด แท็กของ Gucci พวกนี้คือสำคัญนะคะ ก็ เก็บรักษาเอาไว้ให้ดีๆเนาะ เผื่อแบบวันไหนจะขายต่อจะได้ราคาไม่ตกนะคะ แล้วก็ได้ริบบิ้นมา 1 เส้นค่ะเพื่อนๆ นี่ ลายสวยมาก ก็เดี๋ยวพลอยจะขึ้นรูปหลังจากใส่รองเท้าแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มา unbox กรุบกริบเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เนาะเป็นแบบแบรนด์เนมฉบับมนุษย์เงินเดือนนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเนื่องในโอกาสแบบสำคัญสำคัญเป็นวันพิเศษของพลอยนะคะ ก็ถือว่าขอให้เป็นก้าวดีๆในชีวิตละกันเนาะก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่อง Aimpi Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปของพลอยว่าต่อไปจะมา unbox อะไรอีก หรือว่าพาไปที่ไหนอีกนะคะ ฝากกด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.